หลายคนสงสัยว่าโครงเหล็กหน้ารถแบบนี้ติดไว้ทำไม นี่คือเคสตัวอย่างอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ
ชุดสีและไฟหน้าประมาณกี่บาทครับ
โอ้โห เจ็บทั้งคนเจ็บทั้งรถไปดูราคาคร่าวๆกันครับ ไฟเลี้ยว สี่พันสามร้อย ไฟหน้า หมื่นห้าพัน กาไว้ สองสามหมื่นเลยครับ เจ็บตัวไม่พอ ยังเจ็บเงินในกระเป๋าอีก รถสมัยนี้เนี่ยแค่ล้มแตะเบาๆก็ซ่อมที ห้าพัน ล้มเท่าไหร่คร่าวๆก็ สองสามหมื่น และถ้าปะทะรุนแรงล่ะ ไม่อยากจะคิดแต่จะดีกว่าไหมถ้าป้องกันได้ด้วยเงินแค่ สามพัน ด้วยแคชบาร์มอเตอร์ไซค์หรือที่หลายๆคนเรียกว่าโครงเหล็กกันชนที่จะช่วยป้องกันชิ้นส่วนต่างๆของรถได้ดีในตอนที่เกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังสามารถเสริมความปลอดภัยด้วยอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆเข้าไปได้ อย่างไฟสปอตไลท์ที่จะช่วยให้ขับขี่ได้ปลอดภัยในตอนกลางคืน หรือประกับกันล้มที่จะช่วยลดการเกิดประกายไฟในตอนที่รถล้มถลาย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะขับขี่ระมัดระวังแล้วสักแค่ไหน แค่ใส่แคชบาร์ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ และยังช่วยให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นลดน้อยลงทำให้ประหยัดเงินในการซ่อมแซมตัวรถไปได้หลายหมื่นสำหรับใครที่อยากจะปกป้องรถและเงินในกระเป๋าของคุณไว้ล่วงหน้าพารถที่คุณรักเข้ามาที่ Rider แปดสิบเก้า เพราะที่นี่มีโครงเหล็กกันชนหรือแคชบาร์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์มากมายหลายรุ่น ไม่ว่าจะ Forza เอ ดี วี Wave Zontes และสำหรับรถรุ่นอื่นๆ รวม สามสิบ กว่ารุ่น แต่รถแต่ละรุ่นหากปีรถเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนแคชบาร์ก็จะต้องเปลี่ยนไปตามปี ถ้าซื้อผิดก็ติดตั้งไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากติดแคชบาร์แบบง่ายๆ แค่นำรถมาที่ Rider แปดสิบเก้า เพราะเรามีพนักงานที่จะคอยแนะนำสินค้าให้ถูกรุ่นถูกปี รับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปี มีช่างบริการติดตั้งให้ฟรีและรอรับกลับได้เลย Rider แปดสิบเก้า พร้อมให้บริการคุณทุกวันตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงสามทุ่มทั้ง หก สาขา สามารถพิมพ์ค้นหาดูพิกัดใน map ได้เลย หากมีข้อสงสัยว่ารถของคุณติดตั้งได้ไหม ราคาเท่าไหร่เป็นรุ่นรถของคุณมาครับ